รวม 10 ร้านโกโก้ฮิตตามกระแส fever ในช่วงที่ผ่านมามีกระแสฮิตโกโก้ร้านไอ้ต้นที่เปิดตัวไปไม่ถึงปีแต่ขายดีมากและมีการขยายธุรกิจไปสู่ระบบแฟรนไชส์ซึ่งเสน่ห์ของโกโก้ก็คือความเข้มข้นที่สามารถเลือกระดับได้เองตามความต้องการและเมื่อมีกระแสเกิดขึ้นความสนใจของคนก็มากขึ้นทำให้มีหลายร้านที่จับเอาเทรนด์ฮิตนี้มาเป็นชื่อร้านแต่ในขณะที่อีกหลายร้านก็เน้นความเป็นตัวเองใช้คุณภาพสินค้าและบริการเป็นจุดขาย ThaifranchiseCenter จึงได้รวบรวมข้อมูลร้านโกโก้ที่เป็นกระแสฮิตในช่วงนี้มีที่ไหนบ้างลองไปดูว่ามีร้านไหนที่ทำแล้วดีทำแล้วดังทำแล้วมีอะไรเป็นจุดขายที่น่าสนใจบ้าง 1. โกโก้ร้านไอ้ต้นจากอาชีพหนุ่มนักดนตรีเมื่อเจอผลกระทบโควิดจึงมองหาอาชีพใหม่เริ่มต้นการเปิดร้านโกโก้ไอต้นช่วงปีพ.ศ. 2565 หน้าร้านอยู่บริเวณตลาดพลูชูจุดเด่นเอารูปตอนม.6 มาเป็นโลโก้กลายเป็นกระแสฮิตในโซเชียลอย่างมากโดยทั้งร้านจะขายเพียงเมนูเดียวคือโกโก้ในราคาแก้วละ 45 บาทโดยมีความเข้มข้น 3 ระดับคือละอ่อนเท่ากับผู้ชายหน้าหวานเป็นโกโก้ที่มีความเข้มข้นแบบเบาๆเข้มผู้ชายมีหนวดในระดับคมเข้มโคตรเข้มเท่ากับผู้ชายเซอร์หนวดเครางามเป็นโกโก้ที่มีความเข้มข้นสูงมากโกโก้ร้านไอต้นได้รับผลตอบรับดีมากขายแฟรนไชส์ไปแล้วกว่า 50 แห่งราคาเริ่มต้นที่ 35,900 บาทพร้อมทั้งสูตรและอุปกรณ์ต่างๆโดยมีสัญญา 1 ปีในเรื่องรายได้สาขาส่วนใหญ่ได้ถึงวันละ 300 แก้วหรือคิดเป็นรายได้ต่อวันสูงถึงหลักหมื่นบาท 2. โกโก้ไอ จากกระแสฮิตของร้านไอ้ต้นทำให้มีหนึ่งร้านที่ใช้ชื่อน่าสนใจไม่แพ้กันแม้จะเป็นคำแรงๆแต่ก็ทำให้คนสนใจได้ไม่น้อยไปกว่าร้านโกโก้ไอ พิกัดร้านอยู่บริเวณตลาดเลียบรถไฟบางปะอินที่เขาบอกว่าอร่อย นั่นก็เพราะว่าเมนูของร้านนี้ก็เป็นโกโก้พรีเมียมสูตรพิเศษแถมยังเลือกความเข้มข้นได้ถึง 3 ระดับเช่น V1 เริ่ม ความหอมมันนมสดแท้ๆดื่มง่ายเหมาะกับเด็กๆ V2 ฮิมากหอมมันโกโก้แท้เต็มคำไม่มีความขมหวานน้อยแต่อร่อยมาก V3 โคตรฮิ ความเข้มระดับสูงสุดเข้มแต่ยังคงความอร่อยเป็นต้น 3. โกโก้อีก้อยเป็นอีกไอเดียน่ารักน่ารักที่ได้แนวคิดจากโกโก้ร้านไอ้ต้นกลายมาเป็นโกโก้อีก้อยที่ไม่ยอมน้อยหน้ามาพร้อมกิมมิกน่ารักน่ารักใช้รูปตัวเองติดข้างแก้ว create ได้สวยงามทีเดียวหลายคนแซวว่าไปนับญาติกับร้านไอ้ต้นตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าของร้านยังตอบติดตลกว่าคนโตคือไอ้ต้นคนกลางคือไอ้เป้ส่วนอีก้อยคือน้องเล็กเรียกว่าฮิตตามกระแสแบบของมันต้องมี ซึ่งร้านนี้ก็ทำขายจริงจัง และสร้างจุดเด่นให้กับร้านได้อย่างมาก 4. โกโก้อาม่า นอกจากโกโก้ร้านไอ้ต้นที่โด่งดังอย่างรวดเร็วแล้ว ก็ยังมีอีกหลายแบรนด์ที่ดังมาก่อน เริ่มจากโกโก้อาม่าที่เป็นร้านโกโก้ชื่อดังในย่านสมุทรปราการ จุดเด่นที่ฮือฮาก็คือ การชงโกโก้แบบไม่ใช้น้ำร้อน แต่จะใช้นมข้นละลายกับโกโก้แทน เรียกว่าเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยที่ใช้สูตรนี้ก็ว่าได้ แน่นอนว่ารสชาติต้องเข้มข้นถึงใจ อีกทั้งยังมีขนมปังปิ้งที่ใช้ขนมปังเหนียวนุ่ม ทาเนยหนา ปิ้งด้วยเตาถ่านสูตรโบราณ เป็นร้านที่ดำเนินกิจการมานานกว่า 40 ปี ที่ลูกค้านิยมและคนสนใจจำนวนมาก 5. โกโก้อินทนิล หลายคนจัดให้เป็นโกโก้ระดับตำนาน ด้วยรสชาติที่เข้มข้นเกินคำบรรยาย บางคนถึงกับบอกว่าโกโก้ที่เหลือใต้แก้ว ยังเอามาทาขนมปังได้อีก ที่น่าสนใจก็คือ รสชาติในโกโก้ในทุกสาขา อร่อยคงที่มาตรฐานเดียวกันหมด ไม่ว่าจะส่งโกโก้แบบหวานน้อย กลาง มาก และไม่ว่าความหวานระดับขนาดไหน ความเข้มของโกโก้ยังคงเหมือนเดิม ที่สำคัญราคาไม่แพง ตอนนี้ร้านสาขาอินทนิลมีสาขาทั่วประเทศกว่า 700 แห่ง 6. มิดไนท์อะโกโก้ เป็นร้านที่มีอยู่ 2 สาขา คือที่วงเวียนใหญ่และสายไหม แน่นอนว่าต้องขึ้นชื่อเรื่องโกโก้ที่เข้มข้นจัดถึงใจ สามารถเลือกได้ถึง 3 ระดับคือ Good Night จะเบาสุดและหวานสุด Midnight จะเข้มข้นขึ้นมาอีก ความหวานสั่งลดได้ และ Dark Night จะเข้มสุด ขมสุด ถึงใจสาย dark ที่สุด ราคาแก้วละ 50 บาท สนใจไปลองทานกันได้ 7. โชโก้ ร้านแฟรนไชส์โกโก้ที่เน้นรสชาติเข้มข้น ไม่ต้องใส่นมข้นหวานและครีมเทียม ก็อร่อยได้ และดีต่อสุขภาพ รสชาติหวานน้อยทุกเมนู ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 49,000 บาท สิ่งที่จะได้รับก็คือ ชุดเคาน์เตอร์พร้อมเต็นท์ กล่อง present ชุดไฟ อุปกรณ์ และชุดเปิดพร้อมขาย 300 แก้ว ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างรายได้ให้กับคนที่สนใจได้เป็นอย่างดี 8. Cocoa Cart เป็นร้านโกโก้แบบเข้มข้น โดยเฉพาะเมนู dark โกโก้ที่ถูกใจสายโกโก้อย่างมาก สามารถเลือกความเข้มข้นได้หลายระดับ รวมถึงระดับความหวานได้ตามต้องการ ร้าน Cocoa Cart มีทั้งหมด 8 สาขา นอกจากจะขายหน้าร้านแล้ว ยังมีบริการผ่านออนไลน์ ทั้งแบบแก้วธรรมดา หรือจะ up size ให้ใหญ่ขึ้น รวมถึงแบบขวด และก็มีแบบ freeze shot อีกด้วย 9. Everyday Cocoa ร้านโกโก้ในย่านบางซื่อที่ชูจุดเด่นโกโก้สุดเข้มข้น และยังมีจุดเด่นที่ดึงดูดลูกค้าได้มาก นั่นก็คือการแต่งร้านในสไตล์มินิมอล รวมถึงมีเมนูโกโก้เลือกหลายแบบ แต่ที่เป็นเมนูขึ้นชื่อก็คือ Black Cocoa ซึ่งเป็นโกโก้สีดำสนิท รสชาติเหมือนคุกกี้นิด ๆ ยิ่งคนเข้ากับนมแล้ว อร่อยมาก ใครสนใจสามารถแวะไปลองใช้บริการกันดูได้ 10. โกโก้บาร์เป็นอีกร้านโกโก้ชื่อดังย่านราชพฤกษ์ใช้ผงโกโก้ที่นำเข้าจากหลายประเทศ ด้วยความที่ใช้โกโก้ ความหวานอาจจะไม่เหมือนช็อกโกแลต แต่ความเข้มข้นรับรองถูกใจลูกค้ามาก โดยมีเมนู 2 เมนูคือ คลาสสิกโกโก้เอ็กซ์ตรีมิสซึ่งเป็นโกโก้เข้มข้น สูตรแรกของทางร้าน และ Extra Dark โกโก้เอ็กซ์ตรีมิสเข้มข้นอย่างมาก ใครสนใจก็ไปลองดูได้การเปิดร้านเครื่องดื่มยังเป็นเทรนด์ฮิตที่น่าสนใจ และมีความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือการพัฒนาสินค้าให้น่าสนใจ ตามยุคสมัย และต้องมีการตลาดที่ดี เพื่อดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น ปัจจุบันจึงต้องใช้การตลาดผ่านโซเชียลต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้เรามากขึ้น
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ